คลิปที่แล้ว8 นาทีนะครับมันไม่ถึง10นาทีก็ขอโทษด้วยผมเผลอกดปิดเครื่อง
ไม่
แต่ตอนนี้ย้ายหน่วยระยะมาก่อนเดี๋ยวเราจะ เตรียมจบโซเวียตเอ้ยไม่เราจะเตรียมโดนโซเวียตจบแล้ว
ไม่แต่ตอนนี้โซเวียตแตกนะครับ ที่แอฟริกาแตกแล้วนะ
เอายึดมันคืนได้ไงอ่ะ
นะ
ยึดมันคืนได้ไงอ่ะ
มันแตก มันแตกอ่ะ
มันไปได้ไง
มันเป็นไปแล้ว
แล้วเราไม่ตีลิเบียเหรอ ลิเบียที่มันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันยึดกลับหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมลองกลับมาดูที่แอฟริกาใหม่
ไม่สนนะ เอาแพ้เหรอ โอ้ นายยึดคืนได้หน่อยดิ
ดูสภาพมันก็ไม่ไหวแล้ว อาจจะช่วยได้ยากแล้วแต่เดี๋ยวจะพยายามช่วยยึดคืน งั้นถ่วงแล้วกันถ่วงให้มันถึง 2,000อ่ะ
ชนะแล้วโอ้กดชนะ
คิดว่าถึงตีหนึ่งไหม น่าจะถึงแน่นอนใช่ไหม
ไม่ถึงอ่ะจะจบ ถ้าคิดว่าถึงอ่ะ
คิดว่าถึง
เยอรมันพร้อม
มันเยอรมันปลอมอยู่ตรงไหนอะ
ตรงนี้ตรงโรมเนี่ย
แต่ทำอะไรไม่ได้อะ
เดี๋ยวนะโซเวียตมาไงวะ
ไม่รู้มีซานมาริโนช่วยอยู่ แต่ก็ไม่ช่วยอะไรอยู่ดีมันมีรถถังเราอยู่นะแต่มันเรากดไม่ได้เพราะโดนมันกันเอาไว้อยู่ โหคือแบบคลิปเนี้ยหากินกับซีรีส์เนี่ยยาวมากอะ เกิน10คลิปแล้วมั้งใช่ไหมน่าจะเกินแล้ว อาจจะจบตี 2อ่ะ แต่ไม่เป็นไรจะเป็นการนอนดึกที่สุดในชีวิตแล้วกัน
นะเคยนอนดึกสุดตี 2เลย
ยังไงก็เนี่ยรอบนี้จะเป็นรอบที่นอนดึกที่สุด เพราะอัดคลิปอยู่แต่มันเริ่มมาแล้วมันจบไม่ได้แล้ว เคยนอนดึกสุดตีอะไรอะ
ใคร
ถามจอมมันบู
ก็เคยไม่นอนเลย
ฮะคือยังไงอะ
นอนอีกที6 โมงเช้าไง
จริงเหรอเอาดีๆเล่นทั้งวันแล้วนอน6
เออทำไม
โมงเช้าเหลือหนักกว่า Going Lu อีก
ก็ดูหนังผีแล้วตัวผีอะนอนไม่หลับ
โอเค
มันเล่นยาวไปเลย
6 โมงเช้าแล้วตื่นอีกทีตอนไหนอะ
นะ ตื่น5 โมงตื่น5 โมงอ่ะ
5 โมงเย็นเหรอ ก็คือไม่ได้กินอะไรเหรอ
ใช่ นี่ นี่แอลจีเรียมันตีได้แล้ว
โอเค อัลจีเรียเป็นของใครอะเนี่ย
ซื้อมึง
อ้าวทำไมเป็นพันธมิตรกับนอร์เวย์อัลจีเรีย
เราไปแล้ว มาช่วยตีดี
ให้ตีตรงไหนต่อ โนลิเบียแบบ เดี๋ยววางเรือเดี๋ยวจะเตรียมสร้างเรือมาแล้ว หนึ่งลำ ทหารอีกหนึ่งคนได้ไหม ได้
โอ้โซเวียตมันยึดคืนอีกนะมันยึดไปมา
มาเดี๋ยวจะลงเรือไปแล้ว
ประเทศเคียเนี่ย
วันนี้ประเทศมาขวางให้เอกราชมันไง จำไม่ได้เหรอ
ไปให้ตอนไหนวะ
ลืมเอ้าโดนเคมจบช่วยไม่ได้ละ โดนตรงนี้เคม จบละ
ไม่ชอบขี่เรือเพราะเรือมันชอบขี่ได้
ให้เอกราชโปแลนด์ได้ละ จักรวรรดิโปแลนด์ สุดยอด
โอ้ยไม่ไหวแล้วโว้ยโคตรช้าเลย
มันจบช้าใช่ไหม
เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้ไหม
เอาจะออกเลยเหรอเอาดีๆ
ถามเนี่ย
แค่แกล้งเหรอ เอาให้มันจบไปเลยปี2000เที่ยงคืนนะเนี่ย
โอ้โหโอ้โห จบช้าชิบหาย ไม่ไหวว่ะ
งั้น
เล่นยาก
เอาจนกว่าจะแพ้อ่ะ
แพ้ไปเลยไหม
เอาแพ้ไปเลยไหมอ่ะจบคลิปนี้เตรียมแพ้เลยไหม
ไม่รู้
ตอนนี้คลิป5 นาทีจบคลิปนี้คลิปสุดท้ายคลิปต่อไป แล้วก็แพ้น่าเกลียด
ทุกคนครับ
มัน ชงจะแพ้แล้วครับประเทศตกต่ำมากแล้ว
ผมเล่น ตั้งแต่3 ทุ่มกว่าตอนนี้เที่ยงคืนนะครับ
เริ่มตั้งแต่วัน3 ทุ่มกว่าเริ่มแต่วัน4 ทุ่มอ่ะคิดดู
โซเวียตไม่น่าเชื่อไทยเลย
เชื่อใจไทยไปเหรอ
เรือไทยแบกนะตอนนี้
โอเค
อ่ะอินเดียแบกแล้ว
โอ้มัน แบบนี้เลือกไม่ควรเลือก2000เนี่ยปี2000ไม่ไหวถ้าเลือก2024นี่จะขนาดไหนฮะ
แต่จะจบโซเวียตได้แล้วครับโซเวียต
มาเตรียมแพ้เลยมา เป็นศัตรูกับทุกคนพร้อมยัง อันรอฝรั่งเศสแพ้ก่อน ประกาศสงครามใส่ทุกคนเลยถ้าจะแพ้ง่ายสุดละ แต่เป็นพันธมิตรกันเอาไว้ก่อนก็ได้อย่าเพิ่งประกาศสงครามใส่กันเอง
มันมีวิธีจำนวนอยู่อะจำได้ จำนวนไงวะ
อ่ะ
เอา
ต้องไปจำนนกับโซเวียตดูอะทำยังไง จำนนได้ไหม
จำนวน
ไม่ได้สร้างส่งเสริมอุดมสร้างสันติภาพไม่ให้
จมนำจำนวนไง
ไม่รู้
คนครับ เราต้องจบกัน
จำนวนไม่เป็น ต้องประกาศสงครามใส่ทุกประเทศแบบเนี้ยได้จำนนแน่
ประกาศกับโปแลนด์ไป
ประกาศกับทุกประเทศแล้วใช่ไหมเตรียมตัวแล้วอ่ะ
จะทำไปแล้ว
ไหน
อังกฤษเดี๋ยวประกาศอังกฤษก่อน
โหของจริงด้วย
อิตาลีไปแล้วอินเดียไปแล้ว
เก็บพันธมิตรกันไว้เองก่อนเนี่ยโหมาดูตรงนี้กรีซทำไมเงียบเลยอะ เขาไม่มีสงครามอ่ะตรงเนี้ยกรีซบัลแกเรียแอลเบเนียเงียบมาก
นะ
ตรงไหนไม่มีสงครามอีกอเมริกาใต้อะ อเมริกาใต้นี่สงบสุดๆแล้วทวีปที่สงบที่สุดในโลก นี่เดี๋ยวอ๋อ นึกว่ามันเป็นธงของท่านผู้นำตรงอุรุกวัย ตอนนี้ประกาศสงครามไปหมดแล้วใช่ไหม โดนโมนาโกบุกมาแล้ว แต่ยังคงเป็นพันธมิตรกันอยู่ หรือเปล่า ไม่เป็นแล้วประกาศกันทุกคนแล้ว
เธอประกาศ
เหรอ เอายังเป็นพันธมิตรกันอยู่
นี่นะ
เอารู้แล้วอยากแพ้ใช่ไหมส่งพื้นที่ที่มีทั้งหมดมาให้เราแพ้แน่
ทุ่ง
แต่มันน่าเกลียดไปไง
ทุ่งทุ่งก่อน ผมแพ้น่าเกลียดนี่ไงเราทุ่งก่อนแอฟริกา จะเอ้ยอันนี้แอฟริกาขอให้หมดเลย
โอเค อิตาลีก็ยังคงอยู่นะ
วันแต่ มัน
ปล่อยไว้ให้อิตาลีมาสร้าง
มัน
brainrot ไปเหรอ
นะ
brainrot เนี่ย Italian brainrot ไม่รู้จักเหรอ รู้อ่ะ
ไม่รู้
ก็ที่มันพูดไอ้พวกนั้นอ่ะพวกตุงตุงอ่ะ
ทุ่ง อ๋อ
ปล่อยให้มันสร้างไปเถอะ
ทุ่งทุ่งทุ่งสาหูอ่ะ
อืม มีตัวอะไรอีก
ตาลาเล่เนี่ยตาลาลา
พรุ่งนี้จะมาทำคลิปอีกไหม หรือไง
ทำดิแต่ขอเปลี่ยนเกมแล้ว
แบบนี้ทำแบบนี้ไม่กล้าไม่อยากกลับมาเล่นอีกแล้วอะ เบื่อแล้วเริ่มมันเริ่มแบบมันไม่ได้เบื่อหรอกแต่มันไม่อยากเล่นแล้วสภาพแบบนี้
มันนาน
มันนานเกินอะเล่นไม่ไหว ตอนนี้คือปล่อยจอยวางไม่ใช่ปล่อยจอยปล่อยเครื่องวางเลยใช่ไหม
AI AI เกมนี้มันเลื้อนอ่ะ
แล้วก็ไม่ต่อต้านมันแล้วใช่ไหม
ขอเบอร์ขอบุกแอฟริกาก่อน
โอเคแล้วถ้ามันมีใครมายึดตรงแถวยุโรปอะ พวกเมืองหลวงอะทำไง
ปล่อยเลย
ประกาศสงครามใส่อเมริกายัง
ประกาศนายประกาศไปยัง
ยังถามก่อนเอาประกาศยังไม่ประกาศเหรอ
ประกาศไปแล้ว
เราตบอเมริกาเลยวะ
ประกาศไปแล้ว
ได้เดี๋ยวประกาศด้วยนะ
แคมมาดูแคมมาแฮ
เดี๋ยวไปตบอเมริกาแล้ว
เดี๋ยวไปตีอเมริกากัน
เอ้ย โรมาเนียยึดสโลวาเกียไปแล้ว โซเวียตมันก็ไม่บุกกลับมาแล้วนะตอนเนี้ย
มันเริ่มเหนื่อยแล้วเหรอ
แต่ตีมันไม่ได้ไม่รู้ทำไม เอ้าแอฟริกาใต้ ตบอังกฤษ
นะคือกลับเป็นของอังกฤษเหมือนเดิมแล้ว
ไม่แอฟริกาใต้ไม่ชอบอังกฤษไล่ตบเลย
มันหลุดมันหลุดจะเป็นของอังกฤษแล้วเหรอ
แอฟริกาใต้ใช่อังกฤษตั้งแต่เริ่มแล้วแบบเนี้ย
นะ
ใช่โอเค แต่คงจบคลิปนี้ไว้แค่เท่านี้แล้วกันนะครับคลิปนี้เละมากอะ